ในการทำงานของโปรแกรมจะมีการดำเนินการต่างๆ เช่น การคำนวณ การกำหนดค่าข้อมูล หรือการเปรียบเทียบข้อมูล ซึ่งการดำเนินการต่างๆ เหล่านี้จะมีเครื่องหมายเฉพาะที่มีหน้าที่ในการดำเนินการที่แตกต่างกัน หรือมีลำดับการดำเนินการก่อนหลังไม่เหมือนกันนะคะ เรามาดูรายละเอียดกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง
เครื่องหมายที่นำมาใช้ในการทำงานต่างๆ เหล่านี้ จะเรียกว่าตัวดำเนินการ หรือ Operator ค่ะ ส่วนค่าข้อมูลหรือตัวแปรที่ทำงานร่วมกับตัวดำเนินการ จะเรียกว่าตัวถูกดำเนินการ หรือ Operand ค่ะ และในการนำตัวดำเนินการและตัวถูกดำเนินการมารวมกันเป็นการทำงาน จะเรียกว่านิพจน์ หรือ expression ค่ะ ตัวดำเนินการแต่ละตัวจะมีลำดับความสำคัญของการดำเนินการแตกต่างกันค่ะ หากนิพจน์ประกอบด้วยตัวดำเนินการหลายตัวที่มีความสำคัญต่างกัน ตัวดำเนินการที่มีลำดับความสำคัญสูงกว่า จะต้องถูกดำเนินการก่อนตัวดำเนินการที่มีความสำคัญต่ำกว่าค่ะ และหากนิพจน์ประกอบด้วยตัวดำเนินการที่มีความสำคัญเท่ากัน จะดำเนินการตามลำดับของตัวดำเนินการนั้นค่ะ ตัวดำเนินการสามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มได้ตามการทำงานค่ะ โดยในบทนี้จะอธิบายกลุ่มตัวดำเนินการซึ่งประกอบไปด้วย ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ ตัวดำเนินการกำหนดค่า ตัวดำเนินการเปรียบเทียบ และตัวดำเนินการทางตรรกศาสตร์ค่ะ โดยแต่ละกลุ่มตัวดำเนินการมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ ใช้ในการดำเนินการทางการคำนวณค่ะ ประกอบด้วย การบวก การลบ การคูณ การหาร การมอด หรือการหารเอาเศษ การเพิ่มค่าขึ้นหนึ่ง และการลดค่าลงหนึ่งค่ะ โดยตัวอย่างการคำนวณมีดังต่อไปนี้ค่ะ
Okay.
ขอยกตัวอย่างการคำนวณที่น่าสนใจมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ เช่น ห้า หาร สอง ทำไมได้ผลลัพธ์เป็น สอง ทำไมถึงไม่เป็น สองจุดห้า ล่ะคะ สงสัยไหมคะ เนื่องจากเลข ห้า และ สอง มีชนิดข้อมูลเป็น int ทำให้ผลหารจะมีชนิดข้อมูลเป็น int ด้วยค่ะ ทำให้ส่วนของทศนิยมจุดห้าถูกตัดทิ้งไปค่ะ
Okay.
ตัวอย่างการคำนวณอีกอันหนึ่งที่คล้ายๆกันนะคะ เช่น ห้าจุดศูนย์ หาร สอง จะได้ผลลัพธ์เป็น สองจุดห้า อ้าว ซะงั้น เนื่องจากเลข ห้าจุดศูนย์ มีชนิดข้อมูลเป็น double แต่เลข สอง มีชนิดข้อมูลเป็น int ซึ่งในการคำนวณนั้น เลข สอง จะถูกแปลงชนิดข้อมูลเป็น double โดยอัตโนมัติค่ะ ทำให้ผลลัพธ์ที่ได้เป็นเลขทศนิยมไงคะ
Okay.
การแปลงชนิดข้อมูลแบบอัตโนมัติแบบนี้จะมีการอธิบายในเนื้อหาภายหลังนะคะ การใช้ตัวดำเนินการเพิ่มค่าทีละหนึ่งและลดค่าทีละหนึ่ง สามารถวางไว้ด้านหลังหรือด้านหน้าตัวถูกดำเนินการก็ได้นะคะ ซึ่งหากตัวดำเนินการอยู่ด้านหลังของตัวถูกดำเนินการ จะเรียกแบบนี้ว่า postfix ค่ะ แต่หากตัวดำเนินการอยู่ด้านหน้าตัวถูกดำเนินการ จะเรียกว่า prefix ค่ะ ตัวอย่างเช่น x บวกบวก และบวกบวก x จะมีความหมายเดียวกันคือ จะทำให้ x เพิ่มค่าขึ้นหนึ่งค่ะ หรือ x ลบลบ และลบลบ x จะมีความหมายเดียวกันคือ จะทำให้ x ลดค่าลงหนึ่งค่ะ แต่หากมีการดำเนินการเพิ่มค่าหรือลดค่า แล้วมีการกำหนดค่าให้กับตัวแปรอื่น ค่าของตัวแปรนั้นอาจจะได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันนะคะ เนื่องจากลำดับการดำเนินการของ postfix และ prefix จะแตกต่างกันค่ะ จากตัวอย่างในกรณีแรก เป็นแบบ postfix ลำดับการดำเนินการจะกำหนดค่า a ให้กับ b ก่อน แล้วค่า a ค่อยเพิ่มค่าขึ้นหนึ่งค่ะ แต่ในกรณีที่สองเป็นแบบ prefix ลำดับการดำเนินการจะให้ค่า a เพิ่มค่าขึ้นหนึ่งก่อน แล้วค่อยกำหนดค่าให้กับ b ค่ะ ดังนั้นค่า a ของทั้งสองกรณีจะได้ผลลัพธ์เท่ากันคือเพิ่มค่าขึ้นหนึ่ง แต่ค่า b ของทั้งสองกรณีจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่เท่ากันค่ะ
Okay.
ลองมาดูตัวอย่างการดำเนินการ increment แบบ postfix กันนะคะ เช่น กำหนดให้ค่า a เท่ากับ ห้า เมื่อกำหนดให้ b เท่ากับ a บวกบวก ลำดับการดำเนินการคือ จะเริ่มจากการกำหนดค่า a ให้กับ b ก่อน ทำให้ b มีค่าเป็น ห้า แล้ว a ค่อยเพิ่มค่าขึ้น หนึ่ง เป็น หก ค่ะ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างการดำเนินการ increment แบบ prefix กันบ้างนะคะ เช่น กำหนดให้ a มีค่าเท่ากับ ห้า เมื่อกำหนดให้ b เท่ากับบวกบวก a ลำดับการดำเนินการคือจะเริ่มจากการเพิ่มค่า a ขึ้น หนึ่ง เป็น หก ก่อนค่ะ แล้วค่อยกำหนดค่าให้กับ b ดังนั้นผลลัพธ์จะได้ค่าตัวแปร a และ b มีค่าเป็น หก ค่ะ จากทั้งสองตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ prefix หรือ postfix ค่าตัวแปร a ก็จะเพิ่มค่าขึ้น หนึ่ง เหมือนกันค่ะ แต่ค่าตัวแปร b ที่ถูกกำหนดจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันนะคะ หากนิพจน์มีตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์หลายตัว ต้องพิจารณาลำดับการดำเนินการตามความสำคัญของตัวดำเนินการ ดังแสดงรายละเอียดลำดับความสำคัญของตัวดำเนินการไปก่อนหน้านี้นะคะ ตัวอย่างนิพจน์การคำนวณตัวอย่างแรกมีวิธีการคิดดังนี้ค่ะ ในโจทย์แรก ห้าบวกสี่ลบสามคูณสอง มอดหนึ่ง เมื่อพิจารณาจากความสำคัญของตัวดำเนินการแล้ว เนื่องจากบวกและลบมีลำดับความสำคัญที่น้อยกว่าคูณและมอด การดำเนินการจึงเริ่มจากทำสามคูณสองก่อน แล้วผลคูณให้มอดด้วยหนึ่ง จากนั้นจึงไปทำห้าบวกสี่ แล้วนำผลบวกไปลบด้วยผลของการมอดก่อนหน้านี้ค่ะ ในโจทย์ที่สอง ห้าบวก วงเล็บเปิด สี่ลบสาม วงเล็บปิด คูณสอง มอดสาม เนื่องจากวงเล็บมีลำดับความสำคัญสูงสุด จึงต้องทำในวงเล็บก่อนค่ะ คือเอาสี่ลบสามก่อน แล้วนำผลลบไปคูณสอง แล้วนำผลคูณไปมอดด้วยสาม จากนั้นจึงนำห้ามาบวกกับผลของการมอดค่ะ
ดูคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ คลิปหน้ายังมีเนื้อหาดีๆให้ติดตามชมกันอีกนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ